วันนี้เรามาติดตั้งเพลาลอยแขนยาว สามสิบเอ็ด นะครับ ให้กับรีโวนะฮะ คันนี้ลูกค้าต้องการให้ล้อออกนิดหน่อยครับ ลูกค้าไม่อยากให้ล้อหุบนะฮะ นี่คือสไตล์ของเขาครับ อ่ามาชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันช่วงล่างนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็เปลี่ยนเป็นเพลาลอยนะครับ เพลาลอยที่ใช้ก็คือเป็นเพลาลอยงานสร้าง เพลาลอยมีดามบนดามล่าง มีเบรกมือมี เอ บี เอส นะครับ เปลี่ยนโช้คใหม่หนึ่งคู่นะครับ โช้คไฟเป็นโช้คของเดิม โช้คหลักเป็นโช้คอามาด้าแกน ยี่สิบ มิล รองรับบรรทุกหนักๆนะครับ ครับ ใส่โช้คไฟจะได้หนึบๆนะฮะ ใส่คานโช้คไฟทางด้านบนนะครับ คานโช้คไฟเรามีรับประกัน สอง เดือนนะ ถ้าหักเราเคลมให้ฟรีนะครับ แข็งแรงครับ เสื้อเพลาแข็งแรง ดามบนดามล่าง สามารถชนกับเฟืองเดิมได้เลยนะครับ ใช้เฟืองเดิมได้ แป้นรองแหนบแบบมีสกี มีโช้คไฟสำเร็จ ชุดแหนบนะครับ ก็จะมีแหนบสองงอข้างละหนึ่งแผ่น แหนบ ยี่สิบ มิลข้างละห้าแผ่น รองรับน้ำหนักกันที่ ห้า ตันนะครับ ชุดช่วงล่างประมาณ ห้า ตัน เปลี่ยนตรงเตงเป็นบูทเหล็กอัดจาระบีได้นะครับ ใช้ตรงเตงบูทเหล็กอัดจาระบีแบบ เจ็ด นิ้ว ยืดช่วงรถขึ้นนิดนึง คันนี้ลูกค้าต้องการเน้นที่จะเอาไปแบกงานหนักนะครับ ประมาณนี้ช่วงล่างสวยๆ สวยงามครับ ล้อออกนิดหน่อย ประมาณนี้แขน สามสิบเอ็ด ใส่ล้อ สิบสี่ นะครับ เป็นกระทะของบอยล้อ สิบสี่ ประมาณนี้ฮะ สวยงามนะครับ <laughs> ยางผมมาร์กไว้ของลูกค้าผมไม่กล้าดึงออกนะครับ เห็นมันมีเหล็กอยู่อันหนึ่ง โอเค แต่ว่าลองเช็คน้ำแล้วมันไม่รั่วนะฮะ เดี๋ยวลูกค้ามาเดี๋ยวลองถามจะให้ดึงออกไหม กลัวว่าไปดึงออกแล้วของเขารั่วนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ช่วงล่างสวยๆครับ จากอู่ปาริชาตเพลาลอย พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ ชุดแหนบ ห้า ตันครับ เสริมแหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ ห้า แผ่น แหนบสองงอข้างละ หนึ่ง แผ่น นะฮะ รถก็เป็นรถทรงสูงขึ้นมานิดนึงนะฮะ พอเรายืดช่วงตรงเตงให้สูงขึ้น เพื่อจะเน้นไปแบกงานหนักนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะติดตั้งเพลาลอยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะสำหรับอู่ปาริชาตเพลาลอยพิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี รับติดตั้งเพลาลอย รับเสริมแหนบนะครับ ช่วงล่างสายบรรทุกนะฮะ ให้เราดูแลได้นะครับ เพลาลอยมีเบรกมือมี เอ บี เอส นะครับ ใช้เบรกมือได้ใช้ เอ บี เอส ได้ตามปกตินะครับ สวยงามครับ ตอนนี้ก็พร้อมที่จะส่งงานแล้วครับ เน้นที่จะแบกงานหนักนะครับ เพลาเดิมรับไม่ไหว ใส่เพลาลอยมั่นใจกว่า ขอบคุณมากครับ